สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อ้อมพาทุกคนมาอยู่ในบรรยากาศเบาๆ แต่มาพร้อมฝนนะ คือเบาในที่นี้หมายถึงราคาทุกคนเบาหวิวเลย เพราะว่าที่ที่อ้อมยืนอยู่ตรงนี้นะคะ อ้อมยืนอยู่ที่โครงการอาคารชุดพักอาศัยจากการเคหะแห่งชาติค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ในซอยเทพกุญชร สามสิบสี่ นะคะ อยู่ใกล้ตลาดไทมากเลย ครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ตลาดไทนิคมอุตสาหกรรมนวนคร โรงพยาบาลนวนคร มหาวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยาวไปจนถึงมหาวิทยาลัยกรุงเทพ แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตได้เลย ส่วนตัวห้องพักนะคะ ก็จะถูกออกแบบขึ้นมาเป็นไซส์เดียวกันเลย ก็คือขนาดประมาณ สามสิบสาม ตารางเมตร ประกอบด้วย สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ พร้อมระเบียงที่เป็นโซนซักล้างให้ทุกห้องค่ะ ที่สำคัญนะคะ วันนี้อ้อมไม่ได้พาทุกคนมาดูแค่ตัวโครงการ แต่วันนี้อ้อมพาทุกคนมาดูไอเดียการแต่งห้องพักแบบ multi function furniture ด้วย ว่าทำยังไงให้ห้องที่เรามีอยู่ สามสิบสาม ตารางเมตรเนี่ยมันดูใหญ่แล้วมีพื้นที่ใช้สอยมากกว่าความเป็นจริง หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ใครจะไปเชื่อ หลายคนคืออาจจะคิดนะว่าแบบ เอ๊ะ โครงการจากการเคหะหน้าตาจะเป็นยังไง หน้าตาเป็นอย่างเงี้ยทุกคนคือหน้าตาน่ารักไม่เบาอะเรียกอย่างนี้ดีกว่า แต่อันนี้คือเป็นห้องตัวอย่างที่ทางโครงการอะทำไว้ให้ดูเนาะ ส่วนเวลาเราซื้อจริงๆอะเราจะได้ห้องเปล่า แต่ไอเดียการแต่งอะค่ะ คือเขาอยากจัดไว้ให้ดูว่า เฮ้ย ห้องไซส์เนี้ยค่ะ สามสิบสาม ตารางเมตร สองห้องนอนอะจริงๆอะสามารถอยู่ครอบครัวเล็กๆได้เลยพ่อแม่แล้วก็ลูกหนึ่งคน อันนี้อ้อมมองว่าอยู่ได้สบายๆเลย เดี๋ยวหน้าตา multi function furniture จะเป็นยังไงนี่เรามาเริ่มจากตรงนี้กันเลยดีกว่า ตรงนี้นะคะจะเป็นโซน living โซน living หรือว่าเรียกว่าโซนอเนกประสงค์ก็ได้ เพราะเราจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมในส่วนนี้ เราจะตั้งโต๊ะกินข้าวแบบที่เขาตั้งให้ดูก็ได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ใช้โต๊ะกินข้าวแล้ว สมมุติมีเพื่อนมา เราอยากจะเอาเก้าอี้มาตั้งวง ตั้งวงเนาะตุ๊ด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 ตรงนี้เราทำยังไง มันก็จะมีการแบบ multifunction เฟอร์นิเจอร์คือแบบนี้ว่ามันสามารถหดได้พับได้เก็บได้นี่แบบนี้ ซึ่งสามารถเก็บได้สองข้างเลย มันก็จะช่วยให้เรามีพื้นที่เพิ่มมากขึ้น หรือว่าถ้าเรากางเราก็จะมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นเหมือนกัน ก็มีโต๊ะกินข้าวใหญ่ในตัวไปอีกนี่ อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า multifunction furniture ยังไม่พอโต๊ะกินข้าวที่สามารถเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ได้แล้วนะคะ ทางฝั่งนี้ก็จะมีชั้น ชั้นที่หน้าตาดูเป็นชั้นธรรมดาธรรมดาเนี่ยเปิดปิดได้อะแต่ว่าไม่พอสมมุติว่าครอบครัวมีสามคนจริงๆ มีคุณพ่อคุณแม่นั่งดูทีวีอยู่ คุณลูกจะทำการบ้าน นี่ค่ะเราสามารถเปิดขึ้นมาชึบแบบนี้ แล้วก็ตั้งเป็นโต๊ะเขียนหนังสือให้คุณลูกได้เลย หรือว่าการวางอาหารอย่างเงี้ยโต๊ะนั้นอาจจะไม่พอ เราสามารถใช้โต๊ะนี้เสริมได้ หรือทำเป็นโต๊ะกินข้าวสำหรับสองคนเลยก็ได้ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยโดยอาศัยแค่เฟอร์นิเจอร์เท่านั้นเนาะถัดจากโซน living มานะคะ ทุกคนก็จะมาเจอกับห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเราก็จะมีการวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้ด้วย หน้าตาแบบนี้ก็เป็นหน้าตาห้องน้ำธรรมดาธรรมดา แต่ว่าฟังก์ชันตรงนี้ค่ะ มันสามารถเห็นได้ว่าเออบางทีเราไม่ได้อยาก built-in หรือว่าบางทีเราไม่มีพื้นที่ที่จะ built-in แบบวางชั้นได้ทั้งชั้นขนาดนั้น เราก็สามารถใช้ชั้นขาโปร่งอะค่ะมาตั้งครอบตรงชักโครกไว้ แล้วก็ข้างบนจะทำอะไรจะวางของจะอะไรได้แบบ พื้นที่ใช้สอยมหาศาล ทางนี้เป็นอีกห้องนอนหนึ่งซึ่งอ้อมชอบตรงนี้มาก ห้องนอนทางนี้อะค่ะ จะเป็นห้องนอนของคุณลูกก็ได้ หรือว่าถ้าไม่มีลูก มันสามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ห้องเก็บของห้องทำงานทำได้แบบหลายอย่าง หรือว่าจะมีลูกด้วย แล้วก็จะทำเป็นห้องทำงานของคุณลูกด้วยก็ยังได้ ทางโครงการอะค่ะก็มีการวางเป็นเตียงสองชั้นไว้ให้ ข้างล่างเป็นพื้นที่ทำงาน ข้างบนก็เป็นพื้นที่นอนอะเตียงสองชั้นทั่วไปเราทุกคนเคยเห็น ตู้อยู่ไหน เก็บเสื้อผ้ายังไง ตู้อยู่นี่ ตู้อยู่นี่ทุกคน มีชั้นเก็บเสื้อผ้าตึ๊ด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 ทุกอย่าง แล้วก็ตู้แขวนเสื้อผ้าก็คืออยู่ทางนี้ ไม่ใช่ไม่มีนะ มีเหมือนกัน ทางนี้ก็จะมีตู้อีก เพราะว่าห้องเขาไม่ได้เล็ก อ้อมบอกอย่างนี้เลยว่าแบบ ห้องไม่ได้เล็ก พื้นที่ สามสิบสาม ตารางเมตร ทุกคนกะดูเองได้ว่า ห้องไหนจะทำเป็น master ห้องไหนจะทำเป็นห้องนอนรอง แต่ว่า เนี่ยจากที่อ้อมเดินอะทุกคนก็น่าจะเห็นว่าเออมันไม่ได้เล็กเลย แต่เดี๋ยวอ้อมจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งก็คือเป็นห้องนอน เรียกได้ว่าห้องนอน master ก็ได้แหละ แต่จริงๆสองห้องอะไซส์เขาใกล้ๆกันเลยนะ ห้องนี้ค่ะสามารถวางเป็นเตียง ห้า ฟุตได้เลย หรือจะวาง หก ฟุตก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้จะทำเป็นชั้นเครื่องแป้งก็ได้ จะวางตู้เสื้อผ้าก็ได้ หรือว่าถ้ามันไม่พออยากจะมาเขียนหนังสือก่อนนอน อยากจะมาทำคอมพิวเตอร์อะไรแถวๆนี้อีก เราก็สามารถใช้ multifunction เฟอร์นิเจอร์ได้อีกก็คือตืดนี่ก็การแล้วเราสามารถนั่งพิมพ์คอมตัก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 ตรงนี้ได้เลย นั่งแต่งหน้าคุณผู้หญิงจะนั่งแต่งหน้าใดๆยังไงก็ได้ ยังไม่หมดแค่นี้ทุกคนยังไม่หมดแค่นี้ เพราะว่ามันก็เนาะห้องสองห้องนอน สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือโซนซักล้างใช่ไหมคะ ไว้สำหรับล้างจานตั้งไมโครเวฟทำครัวนี่ ทางโครงการก็มีไว้ให้เป็นพื้นที่สามารถตั้งเครื่องซักผ้าไว้ตรงนี้ ตั้งซิงค์ล้างจานไว้ตรงนี้ มีพื้นที่อีกนิดหน่อยสำหรับตากผ้าได้อีกก็ ค่อนข้างที่จะ functional มากๆ แล้วก็ พอแต่งห้องออกมาแล้วจริงๆอะค่ะ มันดูแบบน่ารักอะอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะมันดูน่ารักน่าอยู่อะมัน อ้อมก็พูดไม่ถูกเนาะอยากให้ทุกคนมาเห็นเองจริงๆ มากกว่าเนาะ ทั้งหมดที่อ้อมพาไปเดินวันนี้ค่ะ ก็คือโครงการอาคารชุดพักอาศัย พื้นที่ตลาดไทจากการเคหะแห่งชาตินั่นเอง ย้ำกันอีกที สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำพร้อมโซนระเบียง ราคาเริ่มต้นแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเอง ถูกมากเพราะทุกคนนะต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าการเคหะเองอะค่ะเขาเป็นองค์กรที่มีวัตถุประสงค์หลักคืออยากให้คนไทยทุกคนมีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นนอกจากที่นี่แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายโครงการหลายพื้นที่มากๆ ถ้าเกิดใครสนใจไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือว่าสนใจโครงการพื้นที่อื่นๆอาจจะไปดูว่าเอ้ยมีใกล้บ้านตัวเองไหมอะไรแบบนี้ก็ลองเข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์ house ดอท เอ็น เอช เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าโทรก็ได้ค่ะ หนึ่งหกหนึ่งห้า ติดต่อเขาได้เลยสำหรับวันนี้ก็อ้อมจะพาไปดูโครงการไหนต่อเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ